สวัสดีค่ะ Welcome to Lada Room สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lada Room ค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ Lada Room อัดคลิปในวันศุกร์เย็นวันศุกร์ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเนาะ ทุกๆคนก็คงจะหยุด แต่บางคนก็ยังคงทำงานอยู่นะคะ ก็วันศุกร์ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ก็มีคลิปธรรมชาติ คลิป สวยๆมาให้เพื่อนๆชมนะคะ หากชอบก็อย่าลืม กด ติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากช่อง Lada Room ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามรับชมช่อง Lada Room อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ชมคลิปต่อๆไป และก็เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ